สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักหมาค่ะ วันนี้นะคะแม่มาแบ่งปันแชร์สิ่งดีๆกันอีกแล้วค่ะ กับการนวดค่ะ นวดจุดนี้นะคะ ช่วยน้องหมาฟินมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนไปดูว่าจุดไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่กับพี่แสบด้วยค่ะ ค่ะ จุดที่ว่านั่นก็คือการนวดหัวให้สุนัขค่ะ มันดีอย่างไรคะลดนะคะ การนวดหัวให้สุนัขเป็นประจำนะคะ จะลดความวิตกกังวล และลดความเครียดได้ อย่างเช่นนะคะ สุนัขที่อายุเยอะๆ เขาจะมีความเครียดว่าเขาเนี่ยอาจจะโดนทิ้งหรือเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จับมันนวดซะเลยค่ะ ซึ่งวิธีการนวดนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ใช้มือค่อยๆสัมผัสที่บริเวณหน้าผากหรือใบหน้าก่อนค่ะ ลูบขึ้นลูบลงเป็นช้าๆนะคะ กรณีหมาทำแรกๆนะ แต่ถ้าหมาทำนานๆแล้ว แบบพี่แสบไม่จำเป็นต้องลูบตรงนี้ค่ะ มาขยับได้เลยค่ะ จากนั้นจึงขยับมานวดคลึงบริเวณโคนหูและขมับเป็นวงกลมช้าๆ เบาๆเป็นจังหวะค่ะแต่นะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษบริเวณรอบดวงตาและศีรษะของน้องหมาบางสายพันธุ์ โดยเฉพาะน้องหมาที่มีกะโหลกเล็กนะคะ เช่นชิวาวาเป็นต้น เพราะการกดนิ้วลงในบริเวณช่องบริเวณนี้กลางศีรษะอาจทำกะถ้าอาจทำให้น้องหมาเกิดอันตรายได้ค่ะ เราไปนวดความฟินให้พี่แสบกันเลยจ้าค่ะ เป็นไงมั่งคะ เรามาเอาใจเจ้าตูบของเรากันเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แม่และพี่แสบรวมถึงพ่อลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ